คำถาม
เล่าถึงงาน
หลักการจัดงาน
กับการมอบรางวัลวันนี้ครับ
ค่ะก็ในการมอบรางวัลวันนี้นะคะของศิลปินศิลปาธรนะคะซึ่งมีทั้งหมดเจ็ดสาขาค่ะก็เป็นการเชิดชูเกียรติให้กับศิลปินทุกท่านนะคะที่มีความโดดเด่นแล้วก็มีการรังสรรค์ผลงานในแต่ละด้านนะคะทั้งเจ็ดสาขาค่ะซึ่งวันนี้ก็ได้มีการมอบรางวัลให้นะคะแล้วก็หลังจากนี้คิดว่าทางกระทรวงวัฒนธรรมนะคะโดยสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยค่ะก็คงจะมีโอกาสได้เผยแพร่ผลงานของศิลปินแต่ละท่านแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ทำงานร่วมกันเพื่อเหมือนกับเป็นต้นแบบให้กับ สาธารณชนทั่วไปหรือว่าเยาวชนที่สนใจในงานด้านศิลปะนะคะแล้วก็ช่วยเผยแพร่แล้วก็ผลักดันให้ความรู้อะค่ะในหลายๆทางคือทำงานร่วมกันทั้งตัวศิลปินเองแล้วก็กับทางกระทรวงเองค่ะเพื่อจะผลักดันไปสู่ศิลปินแล้วก็สาธารณชนแต่ละภูมิภาคด้วยค่ะค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม
โอเคก็ครบถ้วนแล้วค่ะ
โอเคไหมครับ
โอเคนะคะค่ะ
ถ้วน ค่ะ